สวัสดีครับมาพบกับ RGconquerer นะครับ คลิปในวันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิว Balrog ในร่าง Hyper Max กันก่อนเลยนะครับ ซึ่งในคลิปในวันนี้นะครับ เราก็จะมารีวิว Balrog ก่อนที่จะขึ้นร่าง 9 ดาว Max นั่นเองนะครับ ซึ่ง ตอนนี้คือในสัปดาห์นี้ คือหลังจากวันนี้ใช่ไหมทุกคนเกมมันก็จะเปิดให้ฟาร์มหอสมุดยาวๆ 7 วันเว้ยหอสมุดลึกลับด่านนี้ซึ่งมันจะทำให้ผมแบบ มีโอกาสที่จะเก็บวัตถุดิบที่สามารถปั้น Balrog ให้มันเป็น9 ดาว 9 ดาวได้เนาะพอเก็บ วัตถุดิบที่มันจะขึ้น 9 ดาวได้แล้วใช่ไหมทุกคน ทีเนี้ยคือ สัปดาห์นี้มันแจกกบ 9 ดาว 1 ตัวเว้ยทุกคน เพราะฉะนั้นอ่ะตอนนี้คือผมมีอยู่แล้ว ตอนนี้คือผมมีกบ 9 ดาวอยู่แล้ว 3 ตัวไงทุกคน พอมันแจกเพิ่มมาอีก 1 ตัวปุ๊บก็กลายเป็น 4 ตัวเว้ยทุกคน เพราะฉะนั้นอ่ะคือเราจะสามารถปั้น 9 ดาว max ได้ 1 ตัวใช่ไหมทุกคน เสร็จทีเนี้ยตัวที่ผมขึ้น 9 ดาวจะเป็นอัลเบโดกับท่านอายซึ่ง คือมันไม่มีค่าแฝงคีย์แล้วก็ตัวมันก็เป็นตัวพื้นฐานที่พอจะใช้ได้อยู่แล้วแต่ว่าแบบไม่ได้แบกเหมือนกระทั่ง Balrog ขนาดนี้นะฮะนี่ครับ กบ 9 ดาวผม 4 ตัวแล้วนะฮะ นี่ 1 2 3เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งมาจาก เกมแจกนะฮะก็จะครบเป็น 4 พอดีนะฮะก็วันนี้เราจะมารีวิว Balrog ในร่าง Hyper Max ก่อนที่จะขึ้น 9 ดาวก่อนเลยนะครับ status Balrog ในร่าง Hyper Max ก่อนเลยนะครับ ซึ่ง Balrog เนี่ยเป็นสายไหวพริบธาตุแสงนะครับ มีพลังเวทโจมตีอยู่ที่ประมาณ1.8 ล้านนะฮะ ประมาณ1.8 ล้านนะแล้วก็มีพลังชีวิตในร่าง Hyper Max อยู่ที่6.2 ล้านนะฮะเกือบ6 ล้านเกือบ6.3 ล้านนั่นเองนะฮะ ซึ่ง Balrog ในวันนี้ก็ไม่มีอัปเกรดธาตุเช่นเคยนะฮะแต่ว่า <laughs> มันเป็นธาตุแสงอะทุกคนเกียร์อัปเกรดธาตุมันเอายากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเรื่องอัปเกรดธาตุเนาะปล่อยมันไปนะฮะ skill เบื้องต้นของ Balrog นะครับเป็น skill แรกนะครับเป็น Death Metal นะฮะ skill นี้เป็น damage ทะลุ 3,000% นะของพลัง โจมตีนะฮะ damage นี้เอ้ยอย่าเพิ่งหลอนสิ skill นี้นะครับไม่แน่ใจว่ากว้างเท่าไหร่รู้สึกว่า 300 จุด แล้วก็ข้ามด้วยมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอะนะ หยุด ยกเลิก buff ของศัตรู 6 วิด้วยนะครับ แล้วก็ หยุดยั้งยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบอีก 6 วิด้วยนะครับ ก็ skill เดียวก็ไอ skill นี้แหละครับที่แทบจะพาผมพลิกเกมได้เลยนะครับสำหรับ Balrog เนี่ยหมายถึงเวลาผมเจอ Balrog ที่ ID หลักนะแม่มันแทบจะพลิกเกมผมได้เลยนะ skill นี้ ต่อมานะเป็น skill buff นะครับ skill โยกหัวนะฮะเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ 60% แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะอีก 60% เป็นเวลา 7 วินาทีนะครับ ก็ ใช้ได้นะ skill ก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ขนาดนั้น เพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วอะเนาะ ต่อมานะฮะ skill ในร่างอันนี้นะครับก็ต้านการลำนำนะครับ ก็คือต่อต้านการหลงเสน่ห์พวกมูนเจลลี่ฮิมาวาริแล้วก็คาริสอะไรประมาณนี้อะนะ ส่วน skill ในร่าง Hyper เป็น skill combo ตัดแร่นะฮะก็ถือว่าเป็น combo ที่ค่อนข้างที่จะโหดมากๆในตอนนี้นะครับ ก็ ถ้ามันรวมกลุ่มได้แล้วฆ่ามันไม่ตายแล้วก็ไม่มีแร่เรียกเหมือนกันนะครับ ส่วน skill 9 ดาวนี้ตอนนี้คือผมยังไม่ได้ขึ้นไว้ทุกคน แต่ตอนนี้ skill ในร่าง 9 ดาว คือร่างโคลนก็ดี ตัวนี้ก็ดีไอ้นี่ก็ดีนะ บอกเลยว่าบาวล็อกอ่ะใช้ได้ทุกอันนะสำหรับผมนะแต่ว่าให้ดีที่สุดจะเป็นเพิ่มแร่กับร่างโคลนเนาะสองอันนี้จะดีที่สุดเนาะสำหรับผมนะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปรีวิวเบื้องต้นกันในด่านก่อนเลยนะฮะเราจะลองกันในด่าน 396 เช่นเคยนะฮะแต่ในวันนี้นะฮะเราก็จะเอาคู่ต่อสู้ที่ ID หลักมานะฮะ คิดว่าผมจะเอาตัวไหนมาสู้ดีทุกคน เราคิดเล่นๆว่าผมจะเอาตัวไหนมาสู้ดีนะตอนนี้สำหรับบาวล็อกคลิปในวันนี้ ตอนนี้มาดูรีวิวก่อนนี้ skill buff นะครับเราโยกหัวนะฮะโยกหัวอย่าเพิ่งหลอนนะครับช่องนี้ครับอย่าเพิ่งหลอนนะนี่ damage โอ้ ถามว่า damage มันก็แรงแหละครับสำหรับผมอะเนาะถ้ามันอยู่ที่ ID หลักอะเนาะ ID หลักทีมที่ผมเจอแม่งบาวล็อกอย่างแรงเลยนะฮะไอตอนที่เจอบาวล็อกแบบแม่งอย่างแรงเลยนะตอนเจอ ID หลักนะฮะ แต่กับ ID นี้ก็ ค่อนข้างที่จะเบาเนื่องจากว่าเกียร์ที่ใส่มันไม่ได้เป็นเกียร์ที่ค่อนข้างที่จะสุดขนาดนั้นเนาะทำให้แบบมัน scale damage ที่มันจะเป็นอ่ะมันอาจจะเบาลงเช่นนิดนึงอ่ะเนาะมันอาจจะเบาลงนิดนึงแต่ก็ ว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะสำหรับบาวล็อกที่ ID 2นะถือว่ามันก็ช่วยแบกได้อยู่ระดับหนึ่งเลยนะฮะสำหรับบาวล็อกในวันนี้นะฮะ โอเคครับตัวแรกที่เราจะมาเจอกันนั่นเองนะฮะซึ่งตัวแรกผมจะลองกับตัวอะไรบางตัวที่ผมเพิ่งขึ้น9ดาวมาที่ ID หลักก่อนเลยนะฮะตัวแรกที่เราจะเจอกันที่ ID หลักนะฮะเราจะไปเจอกับ Moon Jelly นะฮะซึ่งผมบอกเลยว่า ผมบอกไว้เลยว่ายังไง Moon Jelly ก็การันตีแพ้ 100% นะครับเพราะว่าต่อให้มันจะ stun แม่นขนาดไหนนะฮะแต่ว่ามันมีการลำนำนะฮะยังไงมันก็ลำนำไม่ได้นะฮะนี่นะครับวันนี้ผมเอา Moon Jelly ใส่เกียร์ธนูมาด้วยเลยนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ คือมันอาจจะ stun แม่นก็จริงนะแต่ว่าตัว skill มันอยู่ที่ลำนำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่ามันกันลำนำปุ๊บเนี่ยมันก็แทบจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะฮะสำหรับผมอะเนาะ คืออันนี้เราก็ต้องทดสอบใน PVP จริงอะเนาะอันนี้คือผมแค่มาทดสอบ1ต่อ1ให้มันเห็นกันชัดๆเลยนะฮะ โอเคนะฮะถ้าเสียงซื้อน้ำมูกออกก็ขออภัยนะครับเพราะว่าผมเป็นหวัดอยู่นะช่วงนี้ นี่นะฮะนี่มูนเยลลี่นะฮะมูนเยลลี่ก็ buff หน้าป้อมบาวล็อกก็ buff หน้าป้อมนะฮะจังหวะนี้ นี่ฮะนี่ฮะ stun ไม่ติดนะฮะเอ้ย stun ติดตัวด้านหลังดิเอา นี่แหละโอ้โห ดูครับดูนะครับ ลำนำไม่ติดนะแต่ว่า ลำนำไม่ติดนะแต่ว่า skill stun ของมูนเยลลี่มันค่อนข้างที่จะปั่นป่วนใช้ได้เลยนะฮะแต่ว่า ถ้าสมมติว่าบาวล็อกมันติดลำนำเนี่ยผมบอกเลยว่ามูนเยลลี่มันจะป่วนกว่านี้นะครับผมบอกเลย คือในด้าน damage อะบาวล็อกมันก็เด่นอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือมันแพ้ขีปนาวุธไง คือมูนเยลลี่ถามว่ามันตัวมันก็ไม่ได้มี damage ขนาดนั้นนะแต่ว่าตัวมันอะ มันเป็นตัวลำนำใช่ไหมทุกคนพอมันตัวลำนำปุ๊บมันก็สามารถลำนำตัวด้านหน้าให้สามารถรับ damage ได้นะฮะ อันนี้ก็คือข้อดีของมูนเยลลี่นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปมูนเยลลี่อีกทีหนึ่งนะฮะเอาไปไปมามาบาวล็อกแพ้เฉยเลยนะฮะ ก็อันนี้ก็อย่างว่าแหละครับคือบาวล็อกมันเป็นสายไหวพริบธาตุแสงใช่ไหมซึ่งพอมันเป็นสายไหวพริบมันก็จะมีความเปราะบางมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราเล่น PVP จริงอ่ะยังไงบาวล็อกอ่ะมันก็ยืนหลังๆเว้ยทุกคนพอมันยืนหลังๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบ ฆ่ายากขึ้นเนาะเราก็ต้องทะลวงไปให้ถึงแนวหลังก่อนเลยนะฮะซึ่งต่อมานะตัวต่อมาที่ผมอาจจะทดสอบนะเป็นตัวของ แซลลี่พิชเชอร์นะฮะก็ตอนนี้คือผมจะทดสอบพวกธาตุมืดก่อนนะครับพอธาตุมืดปุ๊บถ้าแสงยิงใส่ธาตุมืด damage มันจะเป็น3เท่าใส่กันนะฮะ ซึ่งพิชเชอร์เป็นตัวรี skill นะครับผมรู้สึกว่าเคยรีวิวไปแล้วเนาะถ้ายังไม่เคยรีวิวเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกทีนึงนะฮะ โอเคนะฮะเรามาลองกันแซลลี่พิชเชอร์กันต่อนะฮะก็ ผมมองว่าแซลลี่พิชเชอร์ตัวมันก็ยังใช้ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะสามารถปั้น max ได้เนาะก็ ตัวมันก็มีดีหลายๆอย่าง ที่ damage skill แล้วก็ มีดีที่รี skill ด้วยเนาะก็สึยังปั้นได้อยู่นะสำหรับแซลลี่พิชเชอร์เนี่ยในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฮะ นี่ฮะดูแซลลี่พิชเชอร์นะนี่ damage skill ใส่กันนะฮะ ถ้าแสง damage skill ใส่ธาตุมืด3เท่าเหมือนกับที่ธาตุมืด damage skill ใส่ธาตุแสง3เท่าเหมือนกันนะฮะ ก็ นะฮะถ้าถามว่ามีบาวล็อกกับแซลลี่พิชเชอร์2ตัวนี้ปั้นตัวไหนก่อนผมมองว่าให้ไปมองไปที่บาวล็อกก่อนดีกว่านะฮะคือแซลลี่พิชเชอร์ผมมองว่าแค่เลเวล140ก็เก่งแล้วนะฮะแต่ว่าคือมันเป็นตัวรี skill เสริมไงแต่ว่าบาวล็อกมันเป็นตัว damage เถื่อนๆเลยนะฮะสำหรับผมอะ ตัวบาวล็อกมันเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างที่จะเถื่อนเลยนะครับตอนที่ ID หลักเจอ คือมันแทบจะเป็นตัวที่พลิกเกมกับ ID หลักผมได้เลยนะสำหรับบาวล็อกอะ ที่ตอนที่ผมเจอที่ ID หลักคือมันโคตรเถื่อนเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมลองอีกสักตัวหนึ่งก่อนเลยแล้วครับผมจะลองแบบตัวไหนดี สล็อตละกันนะฮะสล็อตนี่ตัวนี้คือผมไม่ได้ใส่เกียร์นะฮะคือตอนนี้ที่บาวล็อกผมอาจจะแพ้เพราะว่าผมไม่ได้ใส่เกียร์สุดเหมือนกับ ID หลักไงคือแต่ละตัวที่ ID หลักเนี่ยคือตอนนี้คือผมใส่เกียร์ค่อนข้างที่จะ PVP นะฮะไม่ใช่ค่อนข้างที่จะ PVP อ่ะคือ PVP จ๋าๆเลยนะฮะคือ เนี่ยดูแซลลี่พิเชอร์ผมใส่เกียร์แบบนี้ แล้วก็ไอตัวอะไรอีกนะเยลลี่ผมก็เกียร์ประมาณนี้แล้วก็ตัวที่ผมจะทดสอบก็คือสล็อตใช่ไหม คือตอนนี้ผมเอาลองถอดสล็อตมาอยู่เนาะสล็อตก็ยังเกียร์แค่นี้อยู่เลยนะฮะก็ประมาณนี้นะตอนนี้คือสล็อตก็ไม่ได้เจอแบบเกียร์ PVP จ๋าๆเลยนะฮะ คือสล็อตตอนนี้สล็อต ถ้าจะตามล่าสล็อตถ้าจะปั้นสล็อตผมมองว่าให้เอา Brown ผู้นำสารตัวนี้ตัวใหม่ดีกว่านะ Brown ผู้นำสารตัวใหม่ในเดือนนี้ผมมองว่าตัวใหม่ดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมทดสอบให้อีกทีนึงเนาะสำหรับ Brown ผู้นำสาร ID 3นะฮะ คือถามว่าสล็อตมันยังปั้นใช้ได้อยู่ไหมผมว่ายังใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยที่ว่าสล็อตอ่ะมันมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะฮะก็มันมาครบรอบ9ปีผมจำได้นะฮะเอ้ย9หรือ7 7 7 7นะขออภัยมันมาครบรอบ7ปีนะฮะบัตรสล็อตมาครบรอบ7ปีนะนี่ผมจำได้แต่ผมลืมปีตอนแรกอะที่ผมบอกว่า9ปีอะคือผมลืมนะฮะลืมนิดหน่อย คือสล็อตมันค่อนข้างที่จะนานแล้วนะฮะสำหรับสล็อตเนี่ยแต่ว่าตัวมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่เลยนะฮะแต่ว่า ด้วยความที่ว่าตัวมันมานานแล้วใช่ไหม summon มันก็จะมีการ nerf ตามเวลาเว้ยทุกคน ตามกาลเวลาแบบนี้ผมก็เอามาจากช่อง TK Ranger อีกทีนึงนะฮะ นะฮะก็ ข้อมูลเยอะๆแบบนี้ก็เอามาจากช่อง TK Ranger อีกทีนึงนะฮะก็พอจำข้อมูลอะไรคร่าวๆบ้าง ก็จะได้บ้างอยู่นะแต่ว่าถ้ามีหลอนๆหน่อยก็ขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดู PVP จริงกันเลยดีกว่านะฮะซึ่งผมบอกเลยว่า ใน PVP จริงอาจจะต่างจากการทดสอบเป็นจำนวนมากนะฮะก็ในการทดสอบก็เมื่อกี้มัน1 ต่อ 1 ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าพอเราเล่นจริงใน PVP อ่ะมันก็จะมีความเป็นทีมมามากขึ้นนะสำหรับบาวล็อกอ่ะ คือบาวล็อกมันเล่นเป็นทีมผมบอกเลยว่าเดือดมากๆนะฮะ ก็บาวล็อก ID หลักที่เจอคือมันค่อนข้างที่จะเถื่อนนะฮะคือ ID หลักมันเจอพวกโดนแน่นอนอะไรประมาณนี้มันก็เลยออกแนวเถื่อนๆหน่อยนะครับเพราะว่า ID 2ไม่ได้มีพวกเกียร์ดีๆแบบ ID หลักที่เจอนะมันก็อาจจะ scaling ต่างกันนิดนึงในด้าน damage ที่อาจจะไม่ได้เหมือนกับตอนที่ ID หลักเจอนะแต่พอตอนที่ ID หลักเจอผมบอกเลยว่า ID หลักอ่ะมันเถื่อนมากๆเลยนะฮะสำหรับบาวล็อกอ่ะตอนที่ ID หลักเจอนะ ก็เนี่ยบาวล็อกดูบาวล็อกสะ skill เอา โดน stun หน่อยเนี่ยบาวล็อกไหนครับบาวล็อกสะ skill ให้เห็นหน่อยครับนี่เดี๋ยวรูปกระดูกนะโอ้โห damage ยกแผงนะเมื่อกี้เนี่ยครับพอเล่นเป็นทีมแล้วมันจะต่างจาก1 1 1ทดสอบ1-1มากเลยนะครับพอเล่นเป็นทีมมันจะต่างจาก damage ที่มันทดสอบกันมากเลยนะพอนี่เห็นไหมมัน ป่าที่แบบแผงหลังจะล้วงมาถึงบาวล็อกได้มันก็ต้องผ่านแบบพวกตัวด้านหน้าก่อนนะแต่ว่าถ้ามันเจาะได้ก็แตกพ่ายหมดเลยนะ <laughs> แต่ว่าถ้ามันแดกป้ายมันก็เจาะได้หมดเลยนะอันนี้ก็จริงนะฮะ เดี๋ยวคลิปฟาร์มหอสมุดผมจะทำดีกว่าว่าแบบ มันจะเปิดให้ฟาร์ม1 อาทิตย์แล้วผมจะทำคลิปเดี๋ยวทำคลิปแล้วต้องลงพรุ่งนี้นะเพราะไม่งั้นมันจะไม่ทันนะฮะ <laughs> นะฮะ ขี้เกียจนะไม่ทำดีกว่านะฮะนี่บาวล็อก คือบาวล็อกอ่ะก็ยังเป็นหนึ่งในตัวที่สามารถแบบดีมากๆเลยนะนี่ผมดูอย่างลุงยุทธให้เลยนะครับนี่คือบาวล็อกที่ผมเจอที่ ID หลักอ่ะมันจะประมาณนี้เว้ยทุกคนแบบมันจะมีอัปเกรดธาตุเสริมมานิดหน่อยแล้วก็มีลดแร่สัก2 จุดอะไรประมาณนี้ตอนที่ ID หลักเจอมันจะเป็นประมาณนั้นเลยนะฮะก็แบบ ID หลักแม่งเจอบาวล็อกแต่ละทีแม่งก็ต้องคิดหนักอีกว่าแบบ เราจะรีมันทิ้งหรือว่าเราจะสู้ใส่มันเลยนะฮะก็บางทีแม่งก็ต้องคิดหนักนะเนาะเจอบาวล็อกสักทีนึงอะนะสำหรับ ID หลักผมเนาะ ส่วนถ้าเป็น ID 2 หรือ ID ต่ำๆลงไปก็ตอนนี้คือในลีกประมาณนี้บาวล็อกอาจจะเป็นแบบตัวที่แบบไม่ได้แกร่งขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าผมบอกเลยว่าบาวล็อกในลีกสูงอ่ะลีกแม่งแกร่งมากๆนะฮะ แม่งกว่าจะแบบ จัดการมันได้ก็เหนื่อยอยู่เนาะต้องแบบ บางทีก็แพ้โดน damage skill แล้วแพ้บางทีก็ นั่นแหละฮะก็เจอทำใจนะเวลาเจอบาวล็อกมันก็จะแบบอีกแบบนึงนะฮะแถมเดือนหน้ารู้สึกว่าน่าจะเป็น buff ไอ้ buff เสาอะจะเป็น buff ธาตุแสงด้วยมั้งน่ะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเนาะอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่าเกมจะเอาของธาตุไหนมานะสำหรับรอบนี้ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับบาวล็อกเนี่ยว่าประมาณนี้นะตัวมันก็ ถามว่าปั้นได้ไหมผมบอกเลยว่าปั้นไปเถอะครับบาวล็อกเนี่ยปั้นเถอะครับยาวๆแน่นะซึ่ง ID หลักผมมองว่าก็อยากได้อยู่นะตอนนี้บาวล็อกก็เดี๋ยวรอ แสงมืดเก่าตอนมกราที่มันจะมาแบบโคตรแสงโคตรมืดตอนนั้นผมน่าจะจัดตู้แสงแบบ อาจจะแบบดองตั๋วตั้งแต่ตอนนี้ไปถึงจัดตู้แสงเลยก็ได้นะ ถ้าตัว collabo รอบหน้ามันไม่ได้เป็นไหวพริบธาตุไม้หรือว่องไวธาตุไม้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมจะไม่ยุ่งนะฮะผมบอกเลยว่าผมจะไม่ยุ่งนะฮะแต่ว่าถ้ามันดีผมอาจจะยุ่งสักนิดนึงก็ได้นะเนาะสักนิดนึงอ่ะ นะฮะก็ประมาณนี้ดีกว่าสำหรับบาวล็อกคลิปในวันนี้นะฮะถ้ามีพูดตะกุกตะกักหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ <laughs> เนี่ยตะกุกตะกักเลยนะฮะว่าประมาณนี้ดีกว่านะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ